เด็กอะครับ ผมไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่
5 ขวบ
มา
มาเลยมาเลยบอกเฮียเป้ามาเลย
อยู่น้ำอุ่นนะเรา
เต้
ใช่
จะเป็นไหน
มาบ่มาลูกมา มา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 แล้วปั๊มเลยปั๊มเลยออกมาเลยแล้วมามาบักลาบักลาขึ้น
เร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็ว
เป่าเป่า
เอาเร็วลูกมาเร็ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วแล้ว
ครับอย่ามุงหายใจบ่
เร็ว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 เป่าเป่าเป่าเร็ว
เป่าเลยเป่าเลย
เป่าปากครับเป่าปาก
เปั๊มปั๊มปั๊ม
ป่าอีกเป่าอีกเป่าอีกเร็ว
เป็นหมออยู่ครับเป็นพยาบาลเป็นหมออยู่
ไปไปไปบ่ต้องห่มบ่ต้องห่มครับ ได้ออกมา มาแล้วคืนแล้ว
มาหลามา
มามามาเร็ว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 
เวลา
ไม่คิวไม่ดูน้องอ่ะ
เออน่าดูน้องเลย
เล่นอยู่กับน้องอยู่เลย แล้วไม่ดูน้องอ่ะ ก็น้องเล่นอยู่เลยตอนที่ขึ้นไปอ่ะ โอ้ ไม่ดูน้องอ่ะ
มามามา
เร็ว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 
คืนนี้รอคืนนี้รอ มามา
คนละโซนกันครับ
เออเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เออ
เริ่มแล้วเห็นไหม เวลาใช่ไหม
เร็วครับเร็วเร็วเร็ว
โอ้แล้วน้ำลึกด้วย เล่นใหญ่คิวอยู่ตอนขึ้นไปอ่ะ
โอ้เดี๋ยวเราหา
มามาลูก
เร็วเลย
ขอ
มาไปมาไป มาไป ปั๊มหัวใจตัว
รถโรงพยาบาลมายังรถโรงพยาบาลมารถโรงพยาบาลหมด
โอ้ยอย่างไร เร็วเร็วเร็ว โรงพยาบาลด้วย
ลากขึ้นมา
มาลูก
มาแล้ว
โทรมาให้เลยเอารถกู้ชีพมาน้ำ หลานให้จบน้ำ
เร็วเร็วเร็วครับเร็ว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 
มาแล้ว
มาแล้ว
เจ๊แล้วเข้าเปล่าแล้วไปเข้าเปล่าเจ๊มาเร็วๆเจ๊เลย เจ๊ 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 เจ๊แม่บอก
มาลูกมามา
เราหัวเรา
จับยกให้จับไว้
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
เร็ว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 
ขึ้นไป
เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
หายปวดไปเรื่อยๆครับหายปวดปั๊มหัวใจไปเรื่อย
เร็วเร็ว
โอ้
แม่นดูครับ
โอ้เก่งนะผู้หญิงคนนี้เก่งนะ
เป็นว่าเป็นพยาบาลเนี่ย
โอ้เป็นพยาบาลใช่ไหมครับโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เอาคุณก็ขึ้นไปนะ ปั๊มหัวใจไปพร้อมเลยครับ
น้อยเอิ้นพี่คนนี้ขึ้นไปน้ำน่ะ เอิ้นเราขึ้นไปน้ำเลย เอิ้นพี่คนเนี้ยขึ้นไปน้ำเลย ได้หรอวะ
ได้อยู่ได้อยู่มาแล้วแหละ
ไม่ตกใจหมดแล้วกระโดดลงไปเอาไหม เออ จมจะโดดแล้ว
โอ้จนท้องแข็งแล้ว
โอ้จนปากเลยครับ
ผู้ผมเชี่ยวชาญให้เต้นช่วยได้ไหม
ไม่เห็น
โอ้แต่ว่าได้ผู้นี้ไม่เอาเลยมีพยาบาลขึ้นนั่นน่ะ
เขาเป็นอย่างละแต่ว่า ไม่ได้อะ